สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตจับโป๊ะคลิปเสียงหมอคุยกับณวัฒน์เชิญออกจากโรงพยาบาลขอเตียงให้คนไข้ใหม่จากกรณีที่ทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กร่ำไห้ปล่อยโฮหลังมีนายแพทย์รายหนึ่งได้โทรเข้ามาแจ้งให้เจ้าตัวออกจากโรงพยาบาลโดยด่วนและหลังจากนั้นในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปเสียงระบุว่าเป็นบทสนทนาระหว่างหมอคนดังกล่าวคุยกับณวัฒน์ซึ่งอธิบายถึงที่ไปที่มาของการขอให้ออกจากโรงพยาบาลโดยให้เหตุผลว่าต้องการเตียงให้คนไข้รายใหม่และอาการของณวัฒน์แข็งแรงขึ้นมากซึ่งหมอได้ลงความเห็นว่าสามารถกลับบ้านไปดูแลตัวเองที่บ้านได้แล้วแต่ทางณวัฒน์ได้ให้เหตุผลว่าที่บ้านไม่มีคนอยู่และยังช่วยเหลือตนเองไม่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งโลกออนไลน์ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตบางคนได้เกิดการตั้งข้อสังเกตว่าคลิปเสียงดังกล่าวมีความผิดปกติเพราะฟังคุณหมอที่พูดในคลิปดูเหมือนว่าตัวเองต้องพูดอย่างไรดูเหมือนมีการเตรียมตัวเพราะรู้ว่าต้องบันทึกเสียงและบางคนยังบอกอีกว่าอย่างไรก็ตามจรรยาบรรณแพทย์ไม่ควรให้คนไข้ออกเพราะยังรักษาไม่ครบตามแผนและหากไม่ผิดจริงคงไม่ถูกดำเนินความผิดตามกฎของโรงพยาบาลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ